แต่ผลปรากฏว่าเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฮิจเราะห์จากนครมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์พี่น้องครับ สิ่งแรกที่ท่านสร้างก็คือมัสยิด เพราะมัสยิดคือเป็นหัวใจของหมู่บ้านพี่น้องครับเป็นที่ที่ทุกคนทุกข้าราชการทุกตำแหน่งทุกยศเอาหน้าผากของตัวเองตั้งบนพื้นและกล่าวคำว่าซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาวะบิฮัมดีพระองค์ท่านั้นผู้ที่ยิ่งใหญ่พระองค์ท่านั้นผู้ที่สูงสุดซาจดาวะญะฮียะลิลลาซีฉันขอกราบโดยใบหน้าของฉัน วะญะฮียะลิลลาซีคอลักะฮูพระองค์ผู้ทรงใบสร้างใบหน้าอันเนี้ย วะซาวะเราะฮูและทำให้ใบหน้านี้มีความงดงามวะชักกอซัมอาฮูและทำให้ที่ใบหน้าเนี่ยมีหู วะบาซอเราะฮูและมีสายตา บิฮาวลีวะกุวะติฮีด้วยพลังและอำนาจของพระองค์ตะบารอกัลลอฮุอัฮซานุลคอลิกีนมหาบริสุทธิ์พระองค์ผู้ทรงสร้างมนุษย์อยู่ในความที่สวยงามพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นความงามของบุคคลอยู่ที่ที่ที่สุญญ์ ความงามของบุคคลอยู่ในที่ที่มีสัมมาคารวะ อิบลิสอะลัยฮิละนะได้ตาวัฟอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบริเวณอารัสนับพันปีบายานมาเลกาตอยู่ในสวรรค์เจ็ดแปดร้อยปีและได้อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์นับปีไม่ถ้วนพี่น้องครับแต่สุดท้ายท่านไม่มีสัมมาคารวะ ไม่ยอมรับผู้อื่นอาบาวัสตักบารวะกานะมินันกาฟิรีนเมื่อเจ้าไม่มีสัมมาคารวะเจ้าไม่มีการยอมรับต่อผู้อื่นเจ้าก็คือเป็นผู้ที่หยิ่งยโสและเป็นผู้ปฏิเสธโดยทันทีพี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้นมัสยิดก็คือเป็นสถานที่ที่สร้างความรัก เรามามัสยิดสิ่งที่เราขออัลลอฮุมะรฮัม อัลลอฮุมะรฮัมนาวะญบุตนาวะรซุกนาวะรฟะนาวะฮดินาวะอาฟินาวะฟุอันนาต่างคนที่มาละหมาดญะมาอะห์สิบสองหมู่บ้านเนี่ยมาขอสิ่งนี้คือความรักโอ้อัลลอฮ์โปรดเมตตาพวกเราด้วยเถิด ทีนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันลายัรฮัมลายุรฮัมใครที่มีไม่มีเมตตาต่อผู้อื่นอัลลอฮ์ก็จะไม่เมตตาเขาพี่น้องครับ ที่นบีเคยเล่าประวัติศาสตร์คนคนหนึ่งที่เคยเป็น เป็นผู้หญิงที่ไม่ดีอ่ะ แต่เขามีน้ำใจในการเอาน้ำให้สุนัขกินนะพี่น้องครับในที่สุดผู้หญิงคนนี้ได้เข้าสวรรค์ครับ แต่กลับกันผู้หญิงคนหนึ่งที่เลี้ยงสัตว์เอาแมวมาขังเอาไว้จนเสียชีวิต แมวนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตตามเขาเรียกว่าตามธรรมชาติของสารสัตว์ถูกขังไว้โดยการอดอาหารในที่สุดแมวนี้ตายในกรงอัลลอฮฺตะอาลาผู้หญิงที่ละหมาดเข้านรก พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺพยานศาสนานี้บริหารโดยความเมตตา อัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตาวะความเมตตาคือสูงสุดพี่น้องที่รักบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเมตตา แต่ปัจจุบันพี่น้องไล่พื้นที่เราไม่เข้าเราไม่ได้เข้าถึงธรรมะ เราเป็นนักอิบาดะห์ที่เราเครียดที่สุด จริงๆคนทำอิบาดะห์นี่เป็นคนที่ผ่อนคลายพี่น้องครับเป็นคนที่สนุกสนานเป็นคนที่มีการแบ่งปันเพราะนบีเคยบอกซอฮาบะห์ว่าอาริฮนายาบิลาลโอบิลาลทำให้ฉันมีความสุขเถอะทำให้พวกเรามีความสุขที่อาซานเถอะบิลาล พอได้ยินเสียงอาซานนบีรู้สึกเบิกบานเพราะประตูฟ้ามันเปิดพี่น้องครับ แต่เรากับละหมาดกับเป็นคนที่เครียดมันแบกดุนยาอยู่ไว้คนเดียวใช่ละพี่น้องเพราะเราละหมาดไม่ได้ไม่ได้มีข้อเรียกผ่านขบวนการในเรื่องของการการเรียนไง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ว่าตอลาบุลอิลม์กานะฟะรีดะตุลอะลากุลลิมุสลิมินวะมุสลิมะติน การศึกษาธรรมะคือการเรียนตรงนี้ไม่ใช่เรียนตัวอักษรคือเรียนวิถีชีวิต คือเรียนวิถีชีวิตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเรียนวิถีชีวิตก่อนจะรับสารจากพระเจ้าหนึ่งในนั้นคือท่านไปเรียนเลี้ยงแพะครับ นี่วิชาชีพที่ท่านนบีทำเป็นนะ ไม่ใช่คนปฏิบัติศาสนาอะไรทำไรไม่เป็นไม่ใช่ครับไม่ใช่อิสลาม อิสลามทำเป็นครับอิสลามไม่อด อิสลามมีทางออกว่ามัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลลาฮูมัครอจาใครที่มั่นใจต่อพระเจ้าคนนี้มีทางออกพี่น้องครับไม่ใช่วันนี้เรามาหนังเครียดอยู่ไม่ครับ พี่น้องศิลากรลอ ถ้าผิดถ้าผมพูดแรงพี่น้องเตือนผมกันเนาะ แต่ผมด้วยความดีใจที่พี่น้องหนังกันตรงเนี้ยแล้วก็โอกาสก็คือนี่ก็คือถ่ายทอดสดทางเพจเพื่อชีวิตมุสลิม เพราะช่วงออกบวชเขากับผมไปที่นครศรีธรรมราชบางตุงก็จัดลังรายโยหนึ่งวันเขาเรียกเชิญคนในชุมชนมาหมดเลยมันอย่างนี้ที่ผมเม้นว่าจ่าอะไรนะรอยจ่าสิบเอกที่เป็นตำรวจไรที่สมัครราชการได้เนี่ยนี่คือแสดงว่าพลังชุมชนที่ว่าเมื่อคนบ้านเราอยู่ที่ไหนเราพากลับมาและมามีความสุขด้วยกันนี่คือนโยบายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านเคยพูดว่าซาลามกาลามตออาม ซาลามนี่คือทักทายสัมมาคาราวะเมื่อเราไปในสถานที่ราชการในเมื่อผู้ที่เราไปพบผู้ที่อาวุโสกว่าเขาจะทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะ เนี่ยนบีสอนแบบเนี้ย อัลลอฮ์เองก็ฝากซาลามมาให้ท่านหญิงอาอิชาอัลลอฮ์เองฝากซาลามมาให้ซอฮาบะห์นบีอิบราฮิมเองต่อให้อยู่ในสวรรค์แล้วตอนนบีเสด็จขึ้นสวรรค์นบีอิบราฮิมฝากซาลามมากับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายามุฮัมมัดบอกซาลามของฉันแก่อุมมะห์ของเจ้าสิพื้นดินในสวรรค์ยังว่างเปล่าอยู่อีกมากเมล็ดพันธุ์ของสวรรค์ก็คือซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรให้อุมมะห์ของเจ้ากล่าวให้มากๆอินชาอัลลอฮ์จะได้เข้าสวรรค์พี่น้องครับ ด้วยเหตุนี้และในละหมาดหลังจากเราดูอาหลังจากที่เรากล่าวตะฮิยัต อัตตะฮิยาตุลมุบารอกานี่คือถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่ออัลลอฮ์และศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกับพระวงศ์ของท่านก็คืออาลูมุฮัมมัด ที่เรากล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกะยาอัยยูฮันนบีวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ความสันติและความจำเริญขอถวายแด่องค์ศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยนาความสันติ จงมีแด่บ่าวของอัลลอฮ์อะลาอิบาดิลลาฮิสซอลิฮีนบ่าวของอัลลอฮ์ผู้ทรงคุณธรรม ทีนี้อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ปฏิญาณตน วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และ ถวายศอลาวาตแก่องค์ศาสดามุฮัมมัดและวงวานของท่านก็คือครอบครัวของท่านวะอาลีมุฮัมมัดต่อจากนั้นคือเราจะอ่านอัลลอฮุมักฟิรลีมากอดดัมตุวะมาอัคตุนี่คือดูอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งเสริมให้อุมมะห์อ่านเพื่อที่จะครอบดีรทุสกรรมต่อพระองค์ในละหมาดของเราพี่น้องครับ พอซอฮาบะห์ไปถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่ายารอซูลุลลอฮ์ ผมจะอ่านดูอาอะไรได้บ้างไหมละหมาด ก็อ่านสิ อัลลอฮุมักฟิรลีมากอดดัมตุวะมาอัคตุวะมาอัสรตุวะมาอะลันตุวะมาอันตะอะละมุบิฮิมินนีอันตัลมุกัดดิมวะอันตัลมุอัคิรนี่คือเราอ่าน หลังจากเราศอลาวาตอิบรอฮีมียะห์กามาศอลลัยตะอาลาซัยดินาอิบรอฮีมถามว่าทำไมที่ศาสดาองค์อื่นไม่อยู่ในละหมาด ทีนี้เทศกาลอีดุลอาดฮานี่คือเป็นเทศกาลเป็นเทศกาลที่จุดกำเนิดมาจากบิดาของพวกเราอาบีนาอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามณนครมักกะฮ์พี่น้องครับ รายาฟิตรอจะมาเกี่ยวโยงกับการถือศีลของชาวมุสลิมโลก สามสิบหรือยี่สิบเก้าวัน แต่เทศกาลอีดุลอาดฮาเป็นเทศกาลเสียสละในสิ่งที่เรารัก ผู้ที่เริ่มแรกเสียสละก็คือศาสดาอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามผู้ที่ถูกสั่งให้ เฉียดลูกของท่านบูชาต่ออัลลอฮ์ พี่น้องที่รักนบีอิบรอฮีมถูกทดสอบมามากเคยถูกเผาทั้งเป็นมาแล้วอ่ะ คนเราในกฎชุมชนเนี่ยแค่เพียงตีเด็กเนี่ยก็มีกฎหมายคุ้มครองนะครับแม้แต่สุนัขตอนนี้ยังทำลายไม่ได้เลยการลงโทษการประหารชีวิตโดยการเฟ้นข้อก็พยายามที่จะยกเลิกชายมาประหารชีวิตด้วยการฉีดยาหรือ เขาเรียกว่าติดคุกจนจนรอดชีวิต แต่ในยุคศาสดาอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามเมื่อคนในชุมชนไม่พอใจอ่ะ เผาอิบรอฮีมมันซะพี่น้องครับอิบรอฮีมถูกเผาครับ นี่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานวะอิซิบตะลาอิบรอฮีมะร็อบบะฮูบิกะลิมาติงฟาตัมมาฮุนนะ พระเจ้าได้ทดสอบอิบรอฮีมมานานับประการพี่น้องครับฟาอาตัมมาฮุนนะแต่อิบรอฮีมทำทุกอย่างสมบูรณ์ทุกข้อเหมือนกับฮัจญ์เลย วะอาติมมุลฮัจญะวัลอุมเราะตะลิลละพวกท่านย่อมทำฮัจญ์ให้ครบและสมบูรณ์เหมือนที่อัลลอฮฺตะอาลาทดสอบนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามพี่น้อง ทีนี้เราอุมมะเนี่ยนบีได้เล่กิจกรรมกุรบานนี่เป็นเรื่องดีเพราะกุรบานไม่ได้เริ่มด้วยนบีมุฮัมมัดนบีเรามาปฏิรูปศาสนาให้มันสมบูรณ์เก็บจากศาสนาที่เขามีก่อนแล้วอาบานาอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามเช่นเตาเหตุการณ์เชื่ออัลลอฮ์หนึ่งนบีอาดัมก็เชื่อมาแล้วการถือศีลอดนบีอื่นๆก็ถือมาแล้วฮัจญ์นบีอิบราฮิมเขาทำมาแล้วคีตันเขาทำมาแล้วกุรบันเขาทำมาแล้วทีนี้นบีเรามาทำอะไรอ่ะนโยบายของนบีที่เป็นหลักก็คือศอลาวาตุลคอมส์การละหมาดห้าเวลาที่รูปเป็นรูปแบบชัดเจนที่นบีทีนี้ในส่วนอื่นๆพี่น้องครับนบีได้ ได้รักษาเขาเรียกสุนนะนบีก่อนๆเอาไว้ พอนบีมุฮัมมัดเทปจะไม่ต้องมาสอนอะไรเลยอุมมานี่นบีอื่นๆได้ทำไว้หมดเลวพี่น้องครับนบีก็เลยประกาศศาสนา เหมือนพระพุทธเจ้าเขาเรียกวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชานะวันพระพุทธเจ้าได้บายาน ได้เขาเรียกว่าอะไรนะบรรยายเขาเรียกได้ได้นะเทศนาธรรมเขาเรียก ที่มี พระแต่ละรูปต้องสองพันกว่าองค์ไปฟังนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปาฐกถาครั้งสุดท้ายณถุงอาราฟาอัลเยามาอักมันตุลากุมดีนุกุมณวันนี้ศาสนาของพวกท่านสมบูรณ์แล้วพี่น้อง เนี่ยความสมบูรณ์ศาสนาเข้าไปประกาศที่ถุงอารอฟะนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวะสลาม ไปเผยตัวตนเองหลังจากท่านได้ประพฤติผิดในกฎสวรรค์ที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลาตักรบาฮาซิฮิชชะญะเราะห์ฟะตะกูนามินัลซอลิมีนยาอาดัมเจ้าอยู่ไปเลยในโลกดุนยานี้ แต่เจ้าห้ามเตะผลไม้บางชนิดห้ามเตะต้นไม้บางชนิดก็เช่นเดียวกันและเราที่ออกเล่ก็ออกไปเราทำอะไรไปแต่ต้นไม้บางชนิดรัฐบาลก็ห้ามเช่นเดียวกันเพราะมันนำไปสู่การฆาตกรรมได้มันอันตราย พี่น้องที่รักขอลอจากผิดผลไม้อันเนี้ยลูกนบีอาดัมทั้งสองท่านน่ะฮาบิลและกอบินฆ่ากันตายอ่ะ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวะสลามไปอิติรอฟไปแสดงถึงเขาเรียกแสดงถึงความผิดพลาดของตัวเองต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาณถุงอารอฟะห์ ร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลค คอซิรีนเราไปโยถุงอาราฟานะตรงนั้นเขาไม่ได้ส่งเสริม ให้เราทำอะไรทั้งสิ้นพี่น้องครับให้ไปวุกุฟและเสนอตัวตนว่ายาอัลลอฮ์ฉันบ่าวเป็นผู้ที่มีความผิดและฉันกล่าวหาพระองค์โดยใช้คำว่าที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคอยรุดดุอาอานาวันนบียูนะมินกับลี ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละลาฮุลมุลกุวะลาฮุลฮัมดุยุฮยีวะยุมีตวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรนี่คือดุอาที่ชาวอาราฟาก็อ่านกันมากที่สุดพี่น้อง เพราะวันนี้ไปมากาก็ไปให้บรรลุธรรม นี่คือวิถีชีวิตมุสลิมมาจากรุกลอิสลามตั้งห้าพี่น้องครับหนึ่งก็คือชะฮาดัตก็ถ้าว่ามุสลิมไม่ก็คือถวายสัตย์ปฏิญาณตนก็คือเขาอิสลามอะ ชะฮาดัตก็คืออัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่มุสลิมที่เป็นมุสลิมอยู่แล้วให้กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ให้มากเพราะนี่ถือมันจะเป็นการคัดเกลาของเรามันไม่สามารถคัดด้วยการอาบน้ำได้พี่น้องครับ เพราะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกซอฮาบะห์ว่าญัดดิดูอีมานะกุม โอ้ซอฮาบะห์ญัดดิดูพวกท่านทั้งหลายจง refresh พวกท่านทั้งหลายจงอัดฉีดพวกท่านทั้งหลายจงชำระล้างอีมานของพวกท่านเถิด เราบอกว่าเรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่กล่าวมากี่ปีแล้วอะ เวลาตกใจด่าแม่เขาหมากว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โดยซ้ำไป ถ้ามาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้กล่าวมาพี่น้อง อัลลอฮ์มาอินนีอาลาซิกริกะวะชุกริกะวะฮุสนีอิบาดะติกถึงแม้เราจะเป็นมุสลิมแต่เราเราระลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาน้อยมากนบีก็เลยเก่งว่าซอฮาบะห์จะเป็นแบบนี้ก็เลยใช้คำว่าญัดดิดูบิอักบิเกาลีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่สอนซอฮาบะห์ให้ refresh อีมาน มันไม่เกี่ยวด้วยการละหมาดนะครับเพราะการละหมาดของเราคือเนื้อในเนี่ยพี่น้องที่เราเขาเรายังไม่ทราบเลยว่ามันมีเนื้อในมา เพราะละหมาดที่มีเนื้อในอยู่ในสุเราะตุลมุมินูน สุเราะตุลมุมินูนที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกกอดอัฟละฮัลมุมินูนัลลซีนะฟีศอลาติฮิมกอชีอูน นี่ชัดเจนเลยผู้ศรัทธาที่ประสบความสำเร็จก็คือผู้ศรัทธาที่ละหมาดโดยคอช่ออ่านี่ไง ที่ละหมาดคอช่อพี่นี่เคยทำได้มั้งละหมาดคอช่อ นั่นคือประสบผู้ที่ประสบความสำเร็จผู้ศรัทธาที่ประสบความสำเร็จก็คือผู้ศรัทธาที่ละหมาดคอชีอีนทีนี้เราเราศาสนาเรานี่เราไม่ได้พุทธแบบศาสนาพุทธ พอศาสนาพุทธนี่เขามีการบวชเขามีการเดินจงกรมเขามีการไปฝึกสมาธิทีนี้เขาเรามันอยู่ในหลักการปฏิบัติพอหลักการปฏิบัติเราปฏิบัติแค่เพียงภายนอกพี่น้องครับโดยเหตุนี้และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนที่ท่านจะรับวะฮยูท่านเข้าไปอยู่ในถ้ำก่อนนะทำไรพี่น้องครับญะบันนูร เป็นหนังระลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาอย่างเงียบๆอย่างลับๆในทุกในทุกช่วงสุดท้ายของยามค่ำคืนพี่น้องครับเขาเรียกว่าจาบันนูรจาบันที่พระองค์ได้รับราชโองการมาณที่นั้นไม่ใช่ทันไปถ่ายรูปครับ ไปตรงนั้นไม่อย่าไปถ่ายรูปว่าผมได้มาแล้วตรงนี้มันจูงเขานี่ ตอนนี้อย่าว่าแต่เราเลยลิงก็ยังเขานั้นน่ะ ลิงก็ยังในเมื่อคนอยู่แต่ในลิงก็ตามไปตรงนั้นแหละแต่ยาบันนูรน่ะมีลิงนบีไปปฏิบัติธรรมตรงนี้จนกระทั่งว่าท่านได้รับความเป็นจริงเขาเรียกว่าอัลลอฮฺตะอาลาให้พบกับทูตองค์ยิ่งใหญ่ก็คือศาสดาอาดนะ ไซดุนาจิบรีนอะลัยฮิสสลาตุวะสลาม เมื่อท่านนี้ออกจากมักกะห์ จากศัตรูท่านก็จะเข้าไปอยู่ในถ้ำอีกถ้ำหนึ่งเขาจะเรียกว่าญาบันซูร ถ้ำแมงมุมพี่น้องครับนี่ไง ถ้ำนั้นอายะลงลาตะคอบวะลาตะฮซัลอินนัลลอฮะมะอานะถ้ำแรกก็คืออิกเราะบิสบิร็อบบิกัลลาซีคอลักโอ้มุฮัมมัดเจ้าจงอ่านเถอะเจ้าจงเรียนเถอะเพราะถ้าไม่อ่านเราไม่เรียนเรานำเผือนไม่ได้อะ อีนำเผือ เพราะนบีบอกว่าคนจะคัดเลือกเป็นอิหมัมได้อักรออูฮุมบิกิตาบิลละคนที่เข้าใจกุรอานดีที่สุดถึงจะไปยืนหน้าคนได้อะ นี่ปัจจุบันใส่ที่เราแพ้เวลาทำไรทำไรเราแพ้พี่น้องครับเราไม่ได้เรียน อิมานอย่างเดียวนั่นคือนบีมูซาได้ครับในยุคสมัยนบีมูซานั่น ยุคเร่ร่อนกลางเล่ทรายนั่นมันไม่มาไม่มีโรงเรียนไม่มีมหาลัยแต่มันไม่ใส่ต้องยุคนบีนูแต่ยุคนบีมุฮัมมัดนี่มันความสมบูรณ์ทางสังคมมันครบพี่น้องครับอักมันตุลาคมมันครบครับมันครบเครื่องอ่ะ ขณะว่าครบเครื่องแบบนี้แล้วเรายังนำเผื่อนไปได้เลยที่อัลลอฮฺตะอาลาเคยสอนนบีบอกนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวะสลามว่าอินนีจาอิลุงฟิลอาร์ดีคอลิฟะอัลลอฮ์สอนให้นบีอาดัมและลูกหลานของอาดัมเนี่ยเป็นนักปกครอง แต่ในเมื่อเราคาดเงินใครเราปกครองใครไม่ได้ไง เราไม่มีเงินใครล่ะ น่าซอบัตไล่คนมาขออยากจะมีอำนาจนบีว่าไม่ได้หรอกมือไม่ถึง คอลิฟะหลังจากฉันแล้วจะมีไม่กี่องค์หรอกมือไม่ถึงในการบริหาร เพราะข่าวถึงในเรื่องของการบริหารหน่อยเกินไปอัลลอฮฺตะอาลาก็เลยทำให้เราเห็นเลยว่าโลกนี้เนี่ยอยู่ในมือของพวกกุฟฟาร์อีกกี่ครึ่งโลกอ่ะ เพราะเขามือเขาถึงเขาเป็นพี่น้องอ่ะ มาชาอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งเล็กๆที่เราเรียนรู้ เริ่มจากนครมะดีนะห์เล็กๆที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าไปอยู่นครมะดีนะห์แล้วนบีก็เลยบอกซอฮาบะห์ให้เป็นเกลือกัน จับซอฮาบะห์อีกคนกับอีกคนให้เป็นเกลือกันและให้ช่วยกันทำมาค้าขายหลากซอฮาบะห์ที่ชาวมักกะให้อยู่ได้ณนครมะดีนะห์พี่น้อง และต่อจากนั้นนบีก็เลยเปิดการเรียนรู้ขึ้นในนครมะดีนะห์ นี่ไงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อายะห์แรกที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกก็คือ บอกนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือให้เรียนก่อนครับไม่ใช่ว่าให้มายังก่อน อิกเราะ เรียนก่อนมุฮัมมัดวัสจุดวักตาริบ นี่ไง อัลเราะห์มาน อัลละมัลกุรอานคอละกัลอินซานอัลละมะฮุลบายานอัลลอฮ์จะเป็นครูเองพี่น้องครับนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวะสสลามอยู่ในสวรรค์อัลลอฮ์ใส่โปรแกรมใส่อิลมุให้อาดัมวะอัลละมะอาดัมัลอัสมาอะกุลละฮาใส่วิชาการให้นบีอาดัมครับ กุลละฮานี่ครบทุกหลักสูตรครับ เลยเอาไปแข่งวิชาการกับมาเลาอิกัต เพราะมาเลาอิกัตไม่เคยยอมรับอาดัมเลยว่ามาจากดินเนี่ยมนุษย์มันมีปัญหามากจริงครับมนุษย์นี่มีปัญหาถ้ามนุษย์ที่ไม่มีคุณธรรมถ้ามนุษย์ไม่ได้เรียนรู้นี่มีปัญหาแน่ครับ เหมือนอย่างที่มาเลาอิกัตได้ประมาทเอาไว้ แต่อัลลอฮฺตะอาลาบอกกันกันมนุษย์ที่เรียนมนุษย์ที่เข้าถึงคนทำเนี่ยมนุษย์นี้จะไม่มีปัญหาเลยพี่น้องครับนี่ดูสิอาดัม อัลลอฮ์ก็เลยสอนอิลมุให้แก่นบีอาดัมอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลามวะอัลละมะอาดัมัลอัสมาอะกุลละฮาอัลลอฮ์สอนนบีอาดัมครบทุกศาสตร์วิชาซุมมาอารอดะฮุมอะลัลมะลาอิกะแล้วไปนำเสนอแข่งขันวิชาการกับมาลาอิกะฮ์ในสวรรค์ โอ้มาลาอิกะฮ์เจ้าบอกสิกันเจ้าเก่งอัมบิอูนีบิอัสมาอิฮาอุลาอิอิงกุนตุมซอดิกีนบอกเรามาสิ ถ้าเจ้าเหนือจริงบอกมาเลยมันครูถามนักเรียนนะพี่น้องครับ What it is? It is a fish. What it is? It is a school. เนี่ยเขาสอนเป็นคำๆเนี่ยมาเลาอิกะฮ์ไม่รู้ครับแต่นบีอาดัมได้รับการสอนอันนี้มันเราบอกว่า what it is จบกับ นี่ปัญหาพี่น้องที่รัก อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้มัสยิดอะห์มาดียะห์ นะผมเล่นแล้วอาคารตาดีกาตาดีกาคือตัรบียะห์ ตาดีกาคือเขาเรียกตัรบียะห์ ดีก็คือดีดิกัน กาก็คือกานะกานะ ศูนย์อบรมพัฒนาเด็กเล็กถ้าภาษาไทยอ่ะ แล้วก็มีสองหลักสูตรของครูสัมพันธ์ด้วยนี่คือถามมาทำไมอ่ะนี่ เพื่อให้ลูกหลานของเราไม่ต้องลบไปเรียนเอาตอนแก่พี่น้องครับ นี่ มาเลาอิกาตเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาถามนี่ตอบไม่ได้เลย กอลูซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนามาเลาอิกาตจะบอกว่ายาอัลลอฮ์เราจะตอบไม่ได้สักข้อเดียวนึงยกเว้นอิลมูที่อัลลอฮฺตะอาลาสอนให้เท่านั้น ทีนี้พออัลลอฮฺตะอาลาถามนบีอาดัมอาดัมบอกเข้าไปสินบีอาดัมบอกได้ทีนี้อัลลอฮ์ให้นให้อิบลิสสุญูดต่อนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาตุวะสสลามอุสญูดูลิอาดัมเจ้ากราบก็สิเหมือนเจ้าแพ้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์นี่คืออัลลอฮ์ตะอาลาสอนมนุษย์คนเล็ก ให้มีอิลมูเลวพี่น้อง ทีนี้วันนี้เราจะปฏิเสธอิลมูไม่ได้เด็ดขาดเพราะนบีสั่งให้เราเรียน